สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิตาพรอุ่นคำเลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับอาชีพรังสีเทคนิคค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นักรังสีเทคนิคคือใคร นักรังสีเทคนิคหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือนักรังสีการแพทย์ เป็นอาชีพที่ให้บริการทางรังสีเทคนิค ในการวิเคราะห์และรักษาด้วยเครื่องมือทางรังสีค่ะ โดยจะมีทั้งการตรวจวินิจฉัยด้วยการถ่ายภาพ การรักษาโรคด้วยการฉายรังสี และรวมไปถึงการป้องกันอันตรายของรังสี ให้แก่ผู้ป่วยด้วยค่ะ ลักษณะการทำงาน นักรังสีเทคนิคมีหน้าที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับรังสี โดยจะมีการรับผิดชอบการถ่ายภาพส่วนต่างๆของร่างกายของผู้ป่วย ด้วยรังสีประเภทต่างๆ ตามคำสั่งของแพทย์ โดยจะใช้อุปกรณ์ทางรังสี เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องอัลตราซาวด์ เครื่องเอ็กซเรย์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หรือว่าเครื่องตรวจด้วยสนามไฟฟ้าแม่เหล็กแรงสูง โดยจะมีการจัดท่าทางของผู้ป่วยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือในการฉายรังสีค่ะ และจะมีการบันทึกภาพถ่ายทางรังสี เพื่อส่งไปให้แก่รังสีแพทย์ได้ทำการรายงานผล ไปให้แก่แพทย์ผู้ทำการรักษา และนักรังสีเทคนิคนะคะ ยังจะมีการจัดเตรียมฟิล์มเอ็กซเรย์และน้ำยาล้างฟิล์ม รวมทั้งดูแลการตรวจสอบคุณภาพของภาพถ่ายทางรังสี และบำรุงรักษาเครื่องมือ และอุปกรณ์ที่ใช้ในทางรังสีเทคนิค ให้อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ดีและปลอดภัยค่ะ นักรังสีเทคนิคนะคะ จะทำงานได้หลากหลายเลยค่ะ ทั้งคนที่ทำงานในโรงพยาบาล หรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรังสี หรือเรียนต่อในสายงานอื่นๆ เช่น ฟิสิกส์การแพทย์ แต่สำหรับคนที่ทำงานในโรงพยาบาลนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม สายหลักๆ ด้วยกันค่ะ ได้แก่ รังสีวินิจฉัย รังสีรักษา และเวชศาสตร์นิวเคลียร์ค่ะ โดยรังสีวินิจฉัยนะคะ จะเป็นการตรวจวินิจฉัยโดยการใช้เครื่องมือทางรังสีค่ะ เช่นการตรวจเอ็กซเรย์ทั่วไป การตรวจพิเศษทางรังสี หรือว่าการเอ็กซเรย์เต้านมเป็นต้นค่ะ รังสีรักษานะคะ จะเป็นสาขาที่นำรังสีนั้นมาใช้ในการรักษาโรค ทั้งโรคมะเร็งและโรคอื่นๆ เช่น เนื้องอก มะเร็ง และมีการนำอนุภาคอิเล็กตรอนและโปรตอนมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งประเภทต่างๆ ด้วยค่ะ และเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะคะ จะเป็นการนำสารเภสัชรังสีมาใช้ประโยชน์ในการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรค อย่างการบันทึกภาพการทำงานของอวัยวะภายใน ด้วยสารกัมมันตรังสี เช่น การตรวจมะเร็งที่ลามไปถึงกระดูกค่ะ ทักษะที่จำเป็นนะคะ หนึ่ง จะต้องมีการคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ สอง จะต้องมีการฝึกจัดการเวลาและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สาม จะต้องมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบ สี่ จะต้องเป็นคนที่สามารถใฝ่หาความรู้ รวมถึงเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ ห้า ด้านการสื่อสาร โดยเฉพาะการพูดค่ะ จะต้องมีการฝึกการส่งสารให้ออกมาในรูปแบบที่ครบถ้วนและสามารถอธิบายได้เข้าใจได้ง่ายค่ะ ความก้าวหน้าและรายได้ สำหรับความก้าวหน้าในอาชีพนี้ ในส่วนของงานโรงพยาบาลหรือว่าในหน่วยงานภาครัฐ ก็จะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าไปตามลำดับ ซึ่งก็จะเป็นไปตามระบบการทำงานของแต่ละหน่วยงาน เมื่อเลื่อนตำแหน่งก็จะได้รับเงินเดือนประจำตำแหน่งประเภทวิชาชีพ สำหรับภาคเอกชนนะคะ ก็จะได้รับตำแหน่งความก้าวหน้าตามสายงานบริหารขององค์กรที่วางไว้ และถ้าทำอาชีพพนักงานขายเครื่องมือแพทย์ ก็จะได้รับเงินเดือนประจำขั้นต้น และค่านายหน้า สำหรับการขายตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และตรงตามเงื่อนไขและความสามารถในการขายด้วยค่ะ ในส่วนของรายได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลและจำนวนเวรด้วยค่ะ ในอีก สิบ ปีข้างหน้า นักรังสีเทคนิคจะเป็นอย่างไร ในปัจจุบันนะคะ นักรังสีเทคนิคก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่ขาดแคลน เพราะความต้องการด้านบริการดูแลสุขภาพก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าในอนาคตประเทศไทยก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เช่นเดียวกับวิวัฒนาการของเทคโนโลยี ด้านการตรวจวินิจฉัยที่ก้าวหน้า ทำให้บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนั้น ถือเป็นกำลังสำคัญในหน่วยงาน และในช่วงนี้ที่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า นักรังสีเทคนิคก็ยิ่งเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามีบทบาทในการวางแผนการรักษาคนไข้ โดยเฉพาะในเรื่องการทำเอ็กซเรย์ปอด และการทำ ซี ที ปอด ก็ต้องทำโดยนักรังสีเทคนิคเท่านั้นค่ะ การนำเสนอก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ